สวัสดีเพื่อนๆชาว mercular ครับ ในคลิปก่อนหน้านะจะมีทำคลิปรีวิว CPU ครับ ของทาง AMD ทั้ง Ryzen เจ็ด ห้าพันเจ็ดร้อย เอ็กซ์ แล้วก็ Ryzen ห้า ห้าพันห้าร้อย ห้าพันหกร้อย ไปครับ ก็จะเป็นชิปเซ็ตเนาะสำหรับตัวแรงแล้วก็ตัวประหยัดนั่นเองครับ ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยนะ ถ้าเกิดใครยังไม่เคยเข้าไปดูนะครับ สามารถกดได้ที่ตัวบนด้านขวานี้เนาะ แต่มาทีนี้ครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเนี่ยเป็นสายจริงจังเกมเมอร์นะ สิ่งหนึ่งที่ต้องให้ความสำคัญไม่แพ้กันเลย นั่นก็คือ การ์ดจอครับ ซึ่ง AMD นะครับก็ได้ออกลายผลิตออกมาใหม่เนาะ มีเปิดตัวออกมานะครับ ทั้ง RX หกเก้าห้าศูนย์ หกเจ็ดห้าศูนย์ แล้วก็ หกหกห้าศูนย์ XT จาก PowerColor ในรุ่น Red Devil แต่ในวันนี้ครับเราจะมาพูดถึงการ์ดจอตัวกลางค่อนบนนะครับ อย่างเจ้า RX หกหกห้าศูนย์ XT ว่าจะเป็นยังไงบ้างนั้นไปดูกันครับ สำหรับเจ้าสเปค RX หกหกห้าศูนย์ นะครับ Base Clock เนี่ยจะเริ่มต้นอยู่ที่ สองพันสี่ร้อยสี่สิบเจ็ด เมกะเฮิรตซ์ ครับ และสามารถ boost ไปได้ถึง สองพันหกร้อยหกสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ ก็ถือว่าไม่น้อยเลยนะ Memory Clock ครับก็จะอยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า Gigabit per second RAM ครับก็จะเป็น แปด กิกะไบต์ แบบ จี ดี ดี อาร์ หก ส่วนของ ที ดี พี นะครับก็จะกินมากกว่ารุ่นก่อนหน้าเนาะ อย่างเจ้า RX หกหกศูนย์ศูนย์ XT นะครับที่จะกินไฟอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์ มาเจ้าตัวนี้ครับก็จะกินอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัตต์ครับ Power Supply ที่แนะนำครับก็ควรจะอยู่ที่ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ครับ นอกจากนี้ครับพอร์ตเชื่อมต่อเนาะก็จะมีช่อง Display Port นะครับ หนึ่งจุดสี่ ด้วยกัน สาม ช่อง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง อีก หนึ่ง ช่องครับ มาที่คะแนน สาม ดี Benchmark นะครับทำได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองร้อยหกสิบสอง คะแนน ก็จะสูงกว่า RX หกหกศูนย์ศูนย์ XT นะครับที่ทำได้เพียงแค่ เก้าพันสองร้อยสี่สิบสี่ เท่านั้นครับ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการ์ดจอตัวใหม่ตัวหนึ่งเลยนะครับ ที่น่าสนใจมากๆ และราคาของมันครับก็ไม่ได้สูงโอเวอร์มากจนเกินไป ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันเจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเองครับ เดี๋ยวเราไปลอง test เกมกันเลยครับ เริ่มกันที่เกมแรกครับกับ พับจี กราฟิกนะครับเป็น Full HD ปรับเป็น Ultra ทั้งหมดเลย ถือว่าทำได้ค่อนข้างลื่นเลยนะ โดยอุณหภูมินะครับก็จะอยู่ที่ ห้าสิบหก จนถึง หกสิบสอง องศาครับ frame rate ที่ได้นะก็ หนึ่งร้อยยี่สิบ กว่าๆครับ แต่เมื่อเจอกราฟิกเยอะหน่อยเนี่ย frame rate มีตกไปถึง แปดสิบ ปลายๆครับ แต่ก็สามารถเล่นเกมได้แบบลื่นไหลไม่มีปัญหาครับ มาที่เกมที่สองครับกับ จี ที เอ ปรับเป็น Full HD Very High ทั้งหมด อุณหภูมิที่ได้นะก็อยู่ที่ ห้าสิบห้าถึงห้าสิบหก frame rate ที่ได้นะครับก็ตั้งแต่ ห้าสิบ ปลายๆจนไปถึง เจ็ดสิบ ปลายๆครับก็ยังเล่นได้สบายไม่มีปัญหา แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆอยากได้ลื่นปื๊ดกว่านี้นะอาจจะต้องปรับกราฟิกลงมาอีกสักเล็กน้อยครับ และเกมสุดท้ายครับกับ Forza ปรับเป็น Full HD Extreme ทั้งหมดเลยครับ อุณหภูมิจะอยู่ที่ ห้าสิบสองถึงห้าสิบสาม เท่านั้นเอง frame rate ที่ได้นะครับก็ตั้งแต่ หกสิบสอง จนไปถึง เจ็ดสิบ นิดๆครับ เล่นได้ลื่นๆ สบายๆ ถือว่าเจ้า RX หกหกห้าศูนย์ XT เนี่ยเป็นการ์ดจอที่เอามาเล่นเกมนะครับ คุ้มค่าที่สุดตัวหนึ่งเลยครับ และอีก สอง ตัวครับ ทั้ง RX หกเจ็ดห้าศูนย์ และ หกเก้าห้าศูนย์ XT เนี่ยต้องบอกว่าตอนนี้ของขาดตลาดมากๆครับเพื่อนๆ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราจะเอามาแนะนำแบบคร่าวๆให้ละกันเผื่อเพื่อนๆคนไหนเนาะสนใจอยากจะอัปเกรดการ์ดจอให้แรงขึ้นไปอีก จะได้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะ โดยเริ่มจาก RX หกเจ็ดห้าศูนย์ XT ครับ Base Clock เนี่ยจะอยู่ที่ สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม เมกะเฮิรตซ์ สามารถ boost ไปได้ถึง สองพันหกร้อยแปดสิบเก้า เมกะเฮิรตซ์ครับ Memory Clock ของเจ้าตัวนี้ครับก็จะอยู่ที่ สิบแปด Gigabit per second RAM นะครับก็จะขนาด สิบสอง กิกะไบต์ ค่า ที ดี พี ครับตัวนี้ก็จะกินไฟอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ วัตต์ครับทำให้จะต้องต่อช่อง power นะครับก็จะเป็น แปด พินบวก หก พิน และพอร์ตเชื่อมต่อต่างๆนะครับก็จะมี Display Port หนึ่งจุดสี่ สาม ช่อง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง อีก หนึ่ง ช่องครับ ราคาจะอยู่ที่ สองหมื่นเก้าร้อย บาท และตัวสุดท้ายครับกับ RX หกเก้าห้าศูนย์ XT ครับ ตัวนี้เรียกได้ว่าเป็นการ์ดจอที่แรงที่สุดของ AMD ณ เวลานี้เลยครับ Base Clock ครับจะอยู่ที่ สองพันหนึ่งร้อยสิบหก เมกะเฮิรตซ์ แล้วก็ boost ไปได้ถึง สองพันสามร้อยยี่สิบสี่ เมกะเฮิรตซ์ Memory Clock ครับก็จะอยู่ที่ สิบแปด Gigabit per second ขนาดของ RAM ครับก็จะอยู่ที่ สิบหก กิกะไบต์ ส่วนค่า ที ดี พี นะครับโหดเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ กินไฟอยู่ที่ สามร้อยสามสิบห้า วัตต์เลยครับ ทำให้ช่อง power นะครับ อันนี้ก็ต้องอัพเป็น แปด พิน สอง ช่องเลยครับ ส่วนพอร์ตการเชื่อมต่อต่างๆเนาะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็จะมีทั้ง Display Port นะครับ หนึ่งจุดสี่ สาม ช่อง แล้วก็ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง อีก หนึ่ง ช่องครับ ราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทครับ สรุปนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ได้มีงบที่มากนักนะครับ แต่ว่าต้องการเล่นเกมในระดับ High แบบ สอง เค เนาะ อันนี้จะแนะนำครับว่าเป็น RX หกหกห้าศูนย์ XT เนี่ยก็เพียงพอเลยครับ สามารถตอบโจทย์พวกนี้ได้สบายๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆต้องการอัปเกรดเกมมากกว่านั้น เอาเป็นแบบ โฟร์ เค เอฟเฟกต์ยับยับ อันนี้ก็อาจจะต้องมองหาเป็น RX หกเจ็ดห้าศูนย์ หรือว่า หกเก้าห้าศูนย์ XT เป็นตัวเลือกนะครับและนี่แหละครับคือการ์ดจอตัวใหม่ตัวแรงจากค่ายแดง AMD ครับ ซึ่งเพื่อนๆนะครับก็ต้องดูงบประมาณในการประกอบคอมของตัวเองด้วยนะว่าเกมที่ตัวเองเล่นเนี่ยใช้กราฟิกประมาณไหนหนักหน่วงแค่ไหนต้องการลื่นประมาณไหนนะครับเพื่อที่จะได้สามารถใช้งานได้เต็มประสิทธิภาพนั่นเอง และถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe พวกเรา mercular เพื่อนสนุกทุก hobby ด้วยครับสำหรับวันนี้ผมบัดดี้พี่เจนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับเพื่อนๆ